วันนี้เวลา18นาฬิกา25นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตรระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชาอาณาจักรไทยณสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครซึ่งรัฐบาลไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิม พระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567และในโอกาสครบ75ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนตลอดจนเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยที่มีมาอย่างยาวนาน ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรวกาสให้หนายสรรวงเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในหารชื่อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยประธานคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ตรวจสอบสารต้องห้ามในนักกีฬา สถาบันวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์และตรวจสารในการกีฬาและนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหมอ่อมถวายหนังสือพระมหากษัตริย์นักกีฬาแห่งแผ่นดินฉบับภาษาอังกฤษหนังสือประเทศไทยกับการพัฒนากีฬาไอซ์ฮอกกี้และของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจากนั้นผพราะว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยภริยาเอกอัคราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจําประเทศไทยกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเลขาธิการสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ําแข็งแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือพระมหากษัตริย์นักกีฬาแห่งแผ่นดินฉบับภาษาไทยและของที่ระลึกและนายลูกทาดิฟประธานสหพนันธ์ฮอกกี้น้ําแข็งนานาชาติทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่สัญ,ญลักษณ์ทูตกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงกิติมาศาค,คนแรก ของสหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติพร้อมใบประกาศแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยประจักษ์ถึงภาพรปรีชาสามารถด้านกีฬาไอซ์ฮอกกี้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมรายชินีโดยเมื่อครั้งสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสนามฮอกกี้น้ำแข็งไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไอซ์ฮอกกี้อารีนาเชียงใหม่เมื่อวันที่20ตุลาคม2566ทรงร่วมการแข่งขันในนัดเปิดสนามครั้งนั้นทรงสร้างความประทับใจและทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาหญิงจำนวน มากรวมทั้งทรงเป็นแบบอย่างให้กับนักกีฬาในภูมิภาคเอเชียและทั่วโลก และในโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงในรูปแบบไทยคอนเทม p o รารีแดนซ์โดยเป็นการแสดงที่ผสมผสานกีฬาไอซสเกตและอุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ผ่านสัญ,ญลักษณ์ของทั้งสองประเทศโดยราชอาณาจักรไทยใช้พญานาคเป็นสัญ,ญลักษณ์ส่วนสาธรารณรัฐประชาชนจีนใช้มังกรเป็นสัญ,ญลักษณ์ในการแสดง ราชอาณาจักรไทยกับสธาธารณรัฐประชาชนจีนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่1กรกฎาคม2518ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญในการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนหลายครั้งมีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำทั้งสองประเทศในวันที่18พฤศจิกายน2565พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกนักพระที่นั่งจักรีมมหาปราศาสตร์ทรงรับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศ ทไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่29ความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศได้พัฒน,นาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและราบรื่นซึ่งในปี2568จะครบ50ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต